สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมตั๋งนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับการรีวิว figure เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว figure จากเกม Honkai Impact สาม นะครับ ชื่อ raidenmei นะครับ หรือพี่เมย์ของเรานั่นเองนะครับ ในร่าง แฮชเชอร์ แห่งสายฟ้า Herrscher of Thunder นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนเล่นเกม Honkai Impact สาม ใช่ไหม แล้วผมชอบ character ของตัวนี้มากเลยครับ คือ character ของนางเนี่ยเป็น character แบบพี่สาวที่ใจดี ดูแลเอาใจใส่น้องสาวทุกๆ คนที่อยู่รอบกาย หน้าตาก็ดีส่วนสูงก็ดี เรียกว่า perfect สำหรับทุกคนมากเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ โอเคครับ อันนี้คือหน้าตากล่องของนางนะครับ บอกเลยว่าใหญ่มาก ใหญ่ที่แบบว่านี่คือสเกลหนึ่งต่อแปดนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นหน้าตากล่องนอกของนางนะครับ ก็คือจะมีโลโก้ Herrscher แห่งสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ สเกลหนึ่งต่อแปดนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็คือจะเป็นคำของนางนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ถือว่าแค่น้อยๆ ก็ถือว่าสวยมากเลย ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นอ่ารูป figure ของนางไอ้ร่างแบบพื้นหลังอะไรเงี้ยครับ เขียน Herrscher of Thunder นะครับ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเกมนะครับ อันนี้คือแค่กล่องนอกนะครับ มันมีกล่องข้างในอีกนะครับ นี่คือหน้าตากล่องด้านหน้าของนางเลยนะครับ กล่องผมอันนี้คือแบบได้รับ damage เล็กน้อยตอนขนมา ก็เลยแบบกล่องไม่ค่อยสวยนิดหน่อย แต่ก็คือโดยรวมก็ยังสภาพดีโอเคอยู่ มุมไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยบุบอะไรนะ โอเค อันนี้ก็คือรูป figure ของนาง ผมว่าสั่งเป็นรุ่น deluxe มา เป็นรุ่นพิเศษมาที่มีฉากหลังแล้วก็มือเสริมขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่าน่าจะสวยพอตัวเลยละครับ เรียกว่าสวยเลยแหละโอเคด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังเป็นรูปตัวอย่าง figure และก็รายละเอียดต่างๆ เหมือนกล่องทั่วๆไปนะครับ เป็นของค่าย mihoyo นะครับ mihoyo ที่สร้างเกม Honkai Impact อะไรครับ สร้างเองผลิตเองขายเองนักเลงพอนะ แต่ว่าอันนี้ก็ทำร่วมกับค่าย Apex Toy นะครับ Apex Innovation ผลิตร่วมกันนะครับ อีกด้านก็จะเป็นอันนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับให้ดูด้านบนนิดนึง ด้านบนก็เขียนคำนี้ไว้นะครับ Honkai Impact สาม raidenmei Herrscher of Thunder สเกลหนึ่งต่อแปดนะครับ นี่แค่หนึ่งสเกลหนึ่งต่อแปดนะครับ ถ้าหนึ่งต่อเจ็ดน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมอ่ะยังไม่ได้แกะเลย คือเพิ่งได้มาหมาดๆแล้วก็ว่าจะมาแกะพร้อมกันเลย ก็เดี๋ยวขอตัวแกะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่ะ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแกะของออกมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนแกะให้ดูเพราะว่าแม่งถักแกะนานมาก แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี part อะไรกันบ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชิ้นสำหรับรุ่น deluxe นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว raidenmei นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ารายละเอียดดีมาก สวยตรงตามปกมากเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับ ดาบของนางนะครับ ชิ้นเล็กๆนี้นะครับ รายละเอียดดาบก็ถือว่าทำได้สวยค่อนข้างดีมากเลยล่ะครับ คือแบบว่าสวยงามเหมาะสมคุ้มราคามากเลยแค่ดาบ ต่อไปก็จะเป็นฉากหลังนะครับ ไม้กางเขนนะครับ ไม้กางเขนของประดับของนางนะครับ ล้อเล่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่าสัญลักษณ์แฮชเชอร์วงแหวนแห่งสายฟ้าของนางที่อยู่ข้างหลังของนางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเฉพาะรุ่น deluxe นะครับที่มีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมือเกาะของนางนะครับ เกาะตอนที่ใช้พลังแฮชเชอร์นะครับ แบบเต็มตัวนะครับ ก็จะมีมือข้างนี้โผล่ออกมานะครับ แค่รายละเอียดเกราะนี่ถือว่าถือว่าทำสวยมากเลยนะครับทำอย่างดีตรงตามปกทุกอย่างอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นมืออีกข้างหนึ่งนะครับ ของนางที่ถือดาบนะครับ ดาบใหญ่ๆ เวลาใช้พลังนะครับ เรียกได้ว่าเป็นดาบที่ใหญ่มากเลยนะครับ ดีไซน์เหมือนเกราะของญี่ปุ่นเลยนะครับ อืม โอเคครับรายละเอียดดีมากเลยนะครับ อย่างสุดท้ายก็เป็นฐานครับ ฐานหน้าตาอย่างนี้นะครับ ฐานอันนี้ค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อยคือรายละเอียดมันไม่ได้แบบดีจ๋าอะไรเท่าไหร่นะครับ ฐานหน้าตาเปล่าๆอย่างนี้เลย ด้านหลังก็จะมีเขียนแค่โลโก้อะไรนิดหน่อยของ เท่านั้นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการประกอบนางนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมาก ตรงตามปกที่เขาโฆษณาไว้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยถือว่าจัดเต็มสุดๆเลยครับ ทั้งในส่วนของตัวเกาะแขนเกาะแขนเกาะแขนที่มีดาบนะครับ ฉากหลังนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวของนางเองด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับผมอะโชคดีมากเลยคือที่ว่าตัวนี้ผมได้มาแล้วเช็คแล้วตำหนิไม่มีนะครับการที่ได้ไม่มีตำหนิมาเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปตามเคลมครับตามเคลมมันยุ่งยากแล้วก็ต้องรอเวลาอีกด้วยนะก็เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยส่วนสูงโดยประมาณของนางถ้ารวมฉากหลังไปด้วยก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนโดยประมาณนะครับแต่ตัวของนางอย่างเดียวก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เซนโดยประมาณนะครับผมชอบนางในร่างนี้มากเลยนะคือมันเป็นตัวตนที่แบบว่าอีกด้านหนึ่งของนางเหมือนกันที่แบบว่าต้องเก็บความรู้สึกไว้ภายในจิตใจของนางเอาไว้อะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องในเกมจักรวาลฮองไคเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าในจักรวาลฮองไคเนี่ยจะมีแฮชเชอร์ทั้งหมด สิบสี่ ตนนะครับซึ่งแต่ละตนก็จะมีพลังแตกต่างกันออกไปซึ่งแฮชเชอร์แห่งสายฟ้าก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับจะเป็นผู้คุมกฎแห่งสายฟ้านะครับซึ่งนางเนี่ยที่จริงนะตอนเด็กนางอ่ะมีคอแห่งสายฟ้าอยู่ในตัวค่อนข้างนานแล้วและนางอาจจะต้องคอยสู้กับคอแห่งจิตใจเนี้ยนานทีเดียวเลยครับกว่าจะสามารถควบคุมมันได้และนางก็ไม่ไม่ได้ใช้พลังของนางจนกระทั่งอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวละครเคียน่าเพื่อนรักของนางเนี่ยแหละครับมันเป็นน้องรักเลยแหละแล้วนางก็คือแบบจำเป็นจะต้องช่วยเพราะว่าต้องใช้พลังนี้ถ้าไม่ใช้เนี่ยน้องนางอาจจะตายได้ทูน่าของเราอาจจะตายครับนางก็เลยจำเป็นจะต้องใช้พลังนี้แล้วก็นางก็แยกกลุ่มออกไปไปอยู่กับสิบสามวีรบุรุษแห่งแดนสวรรค์นะครับซึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับนางก็คือพี่เลี้ยงอยู่ดีนะครับตอนอยู่กับสามเกอทั้งทูน่าและโบเนียเนี่ยดูแลกันตลอดทำกับข้าวอะไรให้พอไปอยู่แดนสวรรค์เขาก็เหมือนแบบว่าแซวๆกันว่าก็ยังเป็นไปเป็นพี่เลี้ยงอยู่ดีนะนางนี่ก็งานหนักอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็คือนางค่อนข้างเก่งทีเดียวเลยละครับเมื่ออยู่ในร่างเนี่ยครับถึงตอนแบบก่อนที่จะไม่ได้พลังมานางจะโดนแซวว่าเป็น ต้นไม้ก็ตามพอมีพลังปุ๊บ เก่งสุดๆเลยนะครับถึงแม้ว่าร่างธรรมดาจะยังไม่มีมาอะไรก็ตามแต่ว่าร่างแฮชเชอร์ต้องมาก่อนเสมอเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับร่างที่มันมาเนี่ยก็จะมีของค่ายนี้นะครับก็จะมี raidenmei ใช่ไหมร่าง Herrscher of Thunder นะครับของค่าย mihoyo นะครับแล้วก็จะมี เคียน่า คาสลาน่านะครับร่าง Herrscher of the Void นะครับของค่าย Hunter นะครับอันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วในสเกลหนึ่งต่อแปดเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีคลิปบ้างเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ของค่าย mihoyo เหมือนกัน เป็นร่างของคูน่านะครับเคียนาคัสลาน่าในร่าง Herrscher of Flame นะครับ ในร่าง Herrscher แห่งไฟนะครับ ก็จะมีมาแล้วเหมือนกัน เรียกได้ว่าเคียนาเนี่ยมีทั้งร่าง Herrscher แห่งมิติมืด แล้วก็มีทั้ง Herrscher แห่งไฟเลยนะครับ เรียกว่ามีมาสองร่างเลยนะครับ แล้วก็อยากให้มีมาอีกตัวหนึ่งคือโบเนียในร่าง Herrscher of Reason นะครับ อยากให้มีมามากเลย มอไซค์นางมานี่คือมอไซค์นี่แบบน่าจะอลังการน่าดูนะครับ อยากให้มีมาในร่างมอไซค์มากเลย ที่จริงนางมาก่อน Herrscher แห่งไฟของเคียนานะ แต่ว่านางยังไม่มี figure อะไรออกมาเลย มีแค่พวกดอยออกมาเงี้ย น่าจะแบบน้อยใจน่าดูเลยนะครับ ก็เลยอยากให้มีมามาบ้างนะครับ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ สีขาวนะครับ สำหรับใครอยากรู้นะครับ สีขาวนะ อ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของแถม อ่า เรียกว่าของมารุ่น deluxe ละกันนะครับ เป็นผ้าแขวนนะครับ เป็นผ้าแขวนนะครับของนางนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าแขวนในร่างของนางนะครับ ของเมย์นะครับ ในร่าง Herrscher of Thunder นะครับ ตอนในฉากที่เมย์ลงไปรับเคียน่าที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้านะครับ ก็เรียกว่าสวยงามมากเลยนะขนาดประมาณ ห้าสิบ เซนได้โดยประมาณนะครับ โอเคสำหรับคลิปการรีวิวของ figure วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครมีคำติเม้นอะไรก็สามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมที่ทำคลิปหน่อยละกันนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรีวิว figure อะไรหรือพูดคุยเรื่องอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ